เดี๋ยวลูกชายผมน้องมาแล้วเอา น้องมาแล้ว
พี่แบงค์นะครับ
อ๋อ
นะนะ
ประธานสโมสร
อาวุโส อาวุโสสุดครับ
เหมือนเป็นพี่ใหญ่นะใช่ไหมพี่ใหญ่เปล่าทางทีม
ครับ
ก็
โดนน้องกดยับ
มีคนนับถือปะเนี่ย
โอเคขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จ กับ อาชีพฟุตบอลแล้วก็พาทีมเมืองทองเรา คว้าแชมป์ในปีนี้ให้ได้แล้วก็ขอให้ติดทีมชาติต่อไป
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ยิงเปล่าพรุ่งนี้ยิงเปล่า พรุ่งนี้ยิงไหม
ครับ
เอายิงไหม
ยิงครับผม
เออต่อให้พี่แบนมั่นใจหน่อย Happy birthday to you
เอาเอาเอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เล่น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 
เปิดห้องเขา
มึงก็ยอมเนาะน้องแกล้ง
เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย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 
แล้วทำไมผมโดนคนเดียว